สบายดีพี่น้องสบายดี
สวัสดีค่ะ
ไปหา เฮ้ย ไปหา คุจิรอครับพี่น้อง
สิไป
หาละหาเราคุจิรอ
สิไปขุดจิรอสิไปหาเบิ่งเฮ็ดพร้อมพี่น้องแพรเขียนหัว เห็นเขาเจ้าได้เฮ็ดปวกเนาะแล้วก็เฮ็ดเพาะทางสน ไปหน้าพ่อใหญ่พง
ไป
สิลองย่างกันไปเบิ่งว่าจักสิได้หรือบ่เนาะก็ติดตามไปในคลิปนี่พี่น้องคันว่าบ่ได้ก็อย่าว่ากันคันได้ก็ถือว่าเป็น
คุจิรอเลย
เป็นโชคพี่น้องเอ้ย มีแต่ พากันไปเบิ่งเลยพี่น้องเอ้ย
ไป
ไป
ไอ้นั่นจะ ใช่
นี่
อืม
เห็นได้เฮ็ดดอกหนึ่งพี่น้องเอ้ย เคลียร์หาเลย เห็นดอกหนึ่ง เด็ดยอดผักติ๋วพี่น้องเลย มันงาม หาเฮ็ดยังบ่ทันได้ได้ แต่ว่าเห็นดอกยอดผักติ๋วแล้วเก็บก่อน พ่อพ่อก็อยู่โซนนั้นเนาะ ถ้าบ่ได้ก็อย่าว่ากันเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าบ่เคยเข้ามาหาเด้ ก็ถือว่าถือโอกาสเข้ามาดินป่าเข้ามาดินในป่าซองเถาซะซะเนาะถ้าว่าบ่ได้เฮ็ดนะ <laughs> ถ้าบ่ได้เห็นเฮ็ดเฮ็ดจิโร่ ถ้าก็เห็นควายหนึ่งพี่น้องเลย ฝนตกมันบ่เห็นบ่เห็นหูมันเนาะ
นั่นแหละ
ได้บ่พอ อืม ได้ตัวหนึ่งเด็ดขามันออกแล้วเจ้าเอ้ย หาก็ได้ตัวหนึ่ง <laughs> ย่างจนเมื่อย <laughs> เข้ามาเจอผักหนอกพี่น้องงามงาม เห็นยางผ่านตาเป็นตะกินนะพอน้องใหญ่เอาเบิดเลยพี่น้องเลย
มาหากินเลยหาเรากินเลย หากินเอาเลย
ถ้ามันมีหากไปแม่จะมือซ้ำใส่ ในตีนรถน้อยหนึ่งพอได้ปลูก สร้างสิว่าเนาะได้พังหนอกกลางป่าพี่น้องเลย หากมันก็เอาเอามาปลูกเลย จะใส่บ่หมวกคนใส่แพร่นี่ ฮอนเดด จะใส่แค่แล้วคนใส่หมวกเออจะใส่หมวกคนใส่แค่เอา มันฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ย แดดแดดเนี่ย โอ้มีแต่นางทานางพามากระบกนี่แหละกินจังหน่อยนี่ โย โอ้ย มาจนเมื่อยจนลอยไปเลยพี่น้องเอ้ย เห็นเทสดอกหนึ่งก็ได้จิโร่ตัวหนึ่ง แนมแนมทางไหน ลงทางเมื่อเสือโยกเขามั่งไหนเนี่ยบ่ได้เคยเข้ามาทางนี้จักเถื่อ โอ้พ่อก็อยู่โซนนั้นฟู ป้า พี่น้องเอ้ย จือทางนะพ่อนางเอ้ย ลงทางไหน โอ้โห โอ้ยเมื่อยพี่น้องเอ้ย พอนางใหญ่ไปปลาล่ะ ฮ้อนก็ฮ้อนแดดก็แดด เกี่ยวมาทางพี่เด้อเมื่อยนะเด้อ โอ้ย พาพี่น้องเขามาเบิ่งปลาซื่อๆเลยนี่พี่น้องเอ้ย
ไม่ได้เห็นเลย
บ่ได้เห็นหยังเลย คนบ่ได้เคย คนบ่ได้เคยเข้าป่า
เฮ็ดกระบวน
บ่เจอแน่เนาะหมูเฮ็ดจักหมูหนึ่งเนาะ
กูจะล้อกับผมมันฝนตกพี่น้องฝนตกแล้วมัน คืออย่างนั้นมันยุบ
ฝนตกน้ำฝนถือกันนั้นมันแล้วบ่เห็นเนาะ
นั่นแหละนั่นแหละ เนี่ย
เข้าไปนะคือว่าได้แท้ๆ
อืม
โอ้ย
ไป ยังเลาะกลับมือก่อน
บ่ไหวน้อยเนาะ
บ่ได้มันหยังบ่เห็นหยังเลยคือว่านี่มันคนเข้าคนออกอยู่เลย มันเข้าเข้าออกออกอยู่ตลอด เลาะกลับมือก่อน
หากลับเมื่ออีกพี่น้องเอ้ย
ออกเข้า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 ออก
แม่นบ่ อุตส่าห์พายกระตาบักใหญ่ๆมากพี่น้องเอ้ย
ได้ข้างนอกได้ข้างนอกหน่อยหนึ่ง
ได้พักน้องน้อยหนึ่ง
ที่ล้อตัวหนึ่ง
เฮ็ดดอกหนึ่ง โอ้ยเนาะ มาซองเถ่าผ้าขาวป่ามาเบิ่งป่าซื่อๆเด้อพี่น้องเด้อ
เริ่มบ่ได้นี่
ฮ้อนก็พอฮ้อน ต้นดอกคูณเขาจะก็งามแต่นี่ อย่าว่าสั่นว่าสี่พี่น้องเอ้ยพาพี่น้องเข้าป่า
ปลาโยงปลาน้องมุก
เนาะ ใครกว่าอันพากันนั่งกินข้าวนั่งนั่นซื่อๆอ้าวพากันย่างออกมาพอได้เหือออกนี่ฮะ ป้าแดดจนลายตาเลยดิดพี่น้องเอ้ย
อืม
สี่ฮอด โมงไปเอาน้องมุกก็ได้เนี่ย
นี่อะไร
ที่ไปเอาน้องมุกเลย ยิ้มเปื่อยๆได้ตัวหนึ่ง
อืม
มันหายากเนาะ หากันต่อ
นี่จะรอสามตัว
เมื่อยพี่น้อง โอ้โถ
อืม
ฮอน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 
กินน้ำก่อน
<laughs> ไปเป็นไปเป็นสมู ไปเป็นสมูในจิโร่สามตัว
อืม
ก็ไปยัง เฮ็ดดอกหนึ่งพี่น้องเอ้ย
ลงมา
อ้า ป้าบางหยาเต็มส่งเลย
เอาดีกว่า
มานั่งอยู่ในหนองสาลุงหวันนี่พี่น้องเอ้ย
ฮ้อนหลายอยู่นี่
มา อืมจนอยากเปื่อยพุ่นเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> สิเลยจิโร่ เป็นตาเป็นตาอายเด้ได้สามตัว <laughs> ก็จะไปขุดเสียจนได้ เป็นร้อยเป็นพันเออจนได้ขาย
จะขายเขา เขาจะมาหาลอกขุดขาย
อ๋อยบุญหลอดก็มานำ ย่างยองแงงยองแงง เอ้ย ไปบาดนี่สิได้ลาพี่ลาน้องว่าอยากพาพี่น้องไปเบิ่งเฮ็ด ไปหาจิหล่อแต่สุดท้ายมาก็บ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ ได้จิหล่อสามโตวกับเฮ็ดดอกหนึ่งพากันเข้าป่าซื่อๆพี่น้องเอ้ย ขอบมุกขอบใจทุกกำลังใจแล้วก็ขอบมุกขอบใจที่เขามามาเบิ่งในช่องนี่เนาะในคลิปนี้พี่น้อง <laughs> เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย
บายเลยพี่น้องบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย